ร้านสะดวกซื้อแบบไทยๆก็ดังไกลถึงมาเลเซีย Thai Street Mart ฮิตแรง คนมาเลเซียแห่กินอาหารไทย ขนมไทย ชาไทย และเบอร์เกอร์เซเว่นกันเพียบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคน อาหารไทยเนี่ยก็ดังไกลถึงมาเลเซียกันอีกแล้ว Thailand Street Mart ร้านสะดวกซื้อสไตล์ไทย ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตแรงในมาเลเซีย และก็ได้รับความนิยมสูงพอสมควรในหมู่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ร้านสะดวกซื้อสไตล์ไทยแห่งนี้เนี่ยจำหน่ายสินค้าไทย 100% มีสินค้าที่หลากหลายมากเลย ทั้งอาหารว่าง ขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม และอาหารพร้อมทานที่สามารถหาซื้อได้ทั่วไปใน 7-Eleven ของไทย ทำให้คนมาเลเซียที่เคยไปเที่ยวไทยเนี่ย หรือว่าอยากลองลิ้มชิมรสอาหารจากเมืองไทย ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆ และแน่นอนว่าอาหารและขนมของไทยเองเนี่ยก็มีรสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ ทั้งรสที่จัดจ้านเปรี้ยวหวานและก็เผ็ด ซึ่งถูกปากคนมาเลเซียที่มีวัฒนธรรมอาหารใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ก็ทำให้รู้สึกคุ้นเคยและเข้าถึงได้ง่าย ในปีแรกเนี่ยทางร้านเองก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการเปิดถึง 10 สาขา และในปีที่ 2 ก็คือปี 2025 นี้ ก็มีเป้าหมายที่จะขยายเพิ่มอีกเป็น 60 สาขาทั่วประเทศมาเลเซียเลยนะครับ โดยทางร้านเองเนี่ยก็มั่นใจเลยว่าคนมาเลเซียนั้นจะชอบสินค้าไทย และก็เหมาะสมกับผู้บริโภคชาวมุสลิมอย่างแน่นอน งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านแรกก็ดีใจมากเลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันสามารถไปประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือเดินทาง คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมา เบอร์เกอร์ไทยเนี่ยอร่อยจริงจังเลยนะ พอนึกถึงตอนกินทีไรเนี่ยน้ำลายก็ไหลทุกที รู้ไหมว่ามันคือเบอร์เกอร์อะไรกันเนี่ย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็มาเซ็งกับราคาเลยนะครับ แต่จาก 49 บาทก็กลายเป็น 104 บาท ราคาเบอร์เกอร์ไทยเนี่ยแพงเหมือนกันเลยนะเนี่ย จะร้องไห้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยทางร้านก็ได้มาตอบเลยนะครับ มันก็ปกติอะนะอาหารนำเข้า สำหรับเบอร์เกอร์ที่ชาวมาเลเซียเขาพูดถึงเนี่ยก็คือเบอร์เกอร์เซเว่นนะครับ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็มาสงสัยอาหารที่เนี่ยฮาลาลทุกอย่างเลยไหมอ่ะ หลังจากนั้นเองเนี่ยทางร้านก็ได้มาตอบอย่างไวเลยนะครับเบื่อที่จะตอบคำถามแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อไปเลยได้ไหมโอเค มันก็ต้องเป็นฮาลาลอยู่แล้วแน่ๆสิพี่สาว ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับราคาของกินมันเท่ากันหรือว่าต่างกันไหมอ่ะว้าวแต่ว่าร้านดูดีมากเลยนะที่เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่มันดีที่สุดฉันจะแวะมาแน่นอน คอมเมนต์ชาวมาเลท่านต่อมานะครับเยี่ยมไปเลยแต่เมื่อไหร่จะเปิดที่ปีนังบ้างล่ะเนี่ย คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับอาหารอร่อยมากเลยนะบอกตามตรงว่าไม่อยากจะไปหาดใหญ่เลยเพราะว่าซื้อของให้ลูกๆเท่าไหร่อ่ะก็ไม่พอสักทีแต่ว่าคิดถึงอาหารที่หาดใหญ่จังเลย ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับเบอร์เกอร์ที่นั่นอ่ะอร่อยมากเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปซื้ออีกทีหลังก็ได้ ชาวมาเลท่านต่อมาก็มาเรียกร้องให้ร้านไปเปิดบ้างนะครับที่ปาหังอ่ะไม่มีร้าน Thai Street Mart เลยนะมันไกลเกินกว่าจะไป คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับใช่แล้วแหละขอใกล้ๆบ้านได้ไหมอ่ะหลังจากนี้จะไปทุกวันเลย คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องเบอร์เกอร์ไทยอีกแล้วนะครับเบอร์เกอร์ไทยเนี่ยมันอร่อยมากเลยนะเพิ่งกินไปแล้วเนี่ยว้าวเลยอร่อยที่สุดเพิ่งรู้นะว่ามีร้านขายแถวแถวมาเลเซียด้วยอ่ะเดี๋ยวที่หลังอ่ะก็ต้องไปรีวิวอาหารไทยบ้างแล้วล่ะสิ ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับว้าวที่ร้านมีชาไทยแล้วก็ชาเขียวไทยด้วยเหรอเนี่ยมีแบบปั่นด้วยสุดยอดไปเลย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมเรื่องชาเลยนะครับชาเย็นที่เซเว่นเมืองไทยนั้นน่ะมันอร่อยแล้วก็มันมากเลยนะไปเมืองไทยทีไรน่ะก็เข้าแต่เซเว่นตลอด ชาวมาเลท่านต่อมานะครับมีมาม่าซือด่ารสต้มยำกุ้งด้วยเหรอเนี่ยอร่อยมากเลยนะนั่นน่ะยิ่งกินกับยำนะยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไทยเนี่ยอร่อยมากเลยนะซื้อที่ร้านมาแล้วแล้วก็ทำกินเองได้เลยอร่อยมากจริงๆ ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับโอ้โหเจ๋งมากเลยนะมันอยู่ใกล้บ้านของฉันที่สุดเลยคงต้องเข้าๆออกๆร้านนี้อีกนานเลยแหละ หลังจากนั้นเองเนี่ยชาวมาเลเซียอีกหลายคนก็มาขอร้องทางร้านนะครับให้ไปเปิดแถวบ้านเขาหน่อยมาเปิดที่มะละกาหน่อยเถอะ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ จะเปิดสาขาที่มะละกาเมื่อไหร่หรอ ที่เนี่ยเรามีพื้นที่ว่างเยอะแยะเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วปีนังล่ะจะเปิดเมื่อไหร่ คอมเมนต์ต่อมาก็ด้วยเช่นกัน แล้วยะโฮล่ะเมื่อไหร่จะเปิด ชาวมาเลเซียท่านต่อมานะครับ เมืองมัวล่ะเปิดไหมอ่ะ และถ้าเปิดนะรับรองได้เลยว่าฉันน่ะจะแวะมาที่นี่ทุกเดือนเลย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ มาเปิดที่เซไนยะโฮเถอะขอร้องล่ะ เซไนน่ะเป็นเมืองที่น่าเบื่อมากเลย มีแต่ทะเลทรายโล่งๆ แล้วก็ร้านฟาสต์ฟู้ด ยังไงก็ตามนะถ้าเปิดมานาฉันจะไปร้านเป็นคนแรกเลย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ ถ้าอยู่ยะโฮนะลองเปิดในเขตเมืองดูก็ได้ ลองเจาะกลุ่มคนยะโฮกับคนสิงคโปร์ดูก็ได้ รับรองได้ว่ามันขายดีแน่นอน ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็มาพูดถึงสาขาที่เปิดไปแล้วนะครับ นี่ดีจังเลยนะเนี่ยที่สาขาแรกนะอยู่ใกล้บูกิตบาลู เพราะมันเป็นจุดศูนย์กลางของใครหลายๆคน คอมเมนต์ชาวมาเลเซียท่านต่อมาก็มาขอร้องทางร้านให้ไปเปิดบ้านเขานะครับ มาเปิดที่อาลอเซตาบ้างได้ไหมอ่ะ เราอยากจะไปในเมืองอยู่นะ แต่มันก็ยังไกลอยู่เลย รถมันติดแถมไฟแดงอีก เปิดที่อาลอเซตาน่ะเชื่อฉันเถอะ ฉันไม่ได้ไปที่นั่นทุกวันคนเดียวหรอกนะ แต่ครอบครัวของฉันน่ะเขาก็ไปที่นั่นทุกวันเหมือนกัน ขอร้อง และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ จากที่อ่านคอมเมนต์ดูเนี่ยชาวมาเลเซียดูเหมือนว่าเขาจะชอบร้านนี้เป็นอย่างมาก หลายคนเนี่ยอยากให้ไปเปิดแถวบ้านตัวเองกันเพียบเลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย